เธอจะใส่เงินลงไป10 บาททุกวันเพื่อหวังให้ตู้นี้เต็ม มาโรงเรียนแต่เช้า เธอว่าได้อะไรตั้งเยอะ ได้ออกกำลังกาย ได้ให้อาหาร ฟังใจ ได้ปลุกเพื่อนเวลาหลับ ได้ซื่อสัตย์เวลาสอบ
เฮ้ยแกเราเก็บเงินได้ เท่าไหร่2 บาท
ได้เสียสละในสิ่งที่หลายคนมองข้าม
10 บาทจ้ะหนู
ขอบคุณค่ะ
เพราะความดีเริ่มต้นง่ายๆที่ตัวเรา